ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ มาพบปะ ช่วง เป็นเวลาเย็นๆค่ำๆนะคะ ก็มีอาจารย์คนชัยภูมินะคะเพิ่นโทรมาขอ เอาแนวทางมาลงทางช่องของเฮานะคะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะนนทิยาก็มีความยินดีนะคะ เป็นสะพานบุญให้แนวทางของเพิ่นกะ เลขกับบ่หลายคู่นะคะ ก็มีเลขวิ่งเอ่อเลข เด่นเลขจับคู่ให้ก็มีนะคะเพิ่นก็บ่เคยเอามาลงออกช่องออกชื่อช่องเฮานี่เป็นงวดนี้งวดแรกนะจ๊ะคะ จะเข้าหรือจะไกลเคียงเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกัน เอ่อนนทิยาก็จะขอเว้าผ่านคลิปนี้เลยนะคะเด้อสำหรับผู้ใดเอ่อ มั่นใจว่าตัวเองมี เลขภูมิเลขความฝันแม่นๆนะคะอยากเอามาแบ่งปันทางช่องของเฮาก็ยินดีนะคะเด้อนนทิยายินดีที่จะเอามาลงให้ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะ เอ่อยังเช่นแม่ค่ำนะคะแม่ค่ำนี่บ่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ เพียงแต่ว่าแม่ค่ำเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ทางช่องติดตามนนทิยามาแล้วก็เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภถือกับนาวีนะคะเพิ่นก็โอนเงินมาทำบุญกับนาวีหลังจากนั้นเพิ่นก็โทรมาเล่นนำนนทิยานะคะ เพิ่นก็เว้าแนวทางให้ฟังนนทิยาก็ขออนุญาตแม่เล่าไปทำคลิปนะคะ เอาแนวทางมาลงช่องกับปรากฏว่าแม่ค่ำกับเขามาเรื่อยๆนะคะนะคะ แม่ค่ำเราก็เป็นคนดีมีน้ำใจอยากจะแบ่งปันอยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ ก็เป็นจุดดีอีกจุดหนึ่ง เอ่อแม่แล้วก็เป็นคนดีมีน้ำใจทาง เอฟ ซี ทางช่องเฮาก็มีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะเพิ่นถูกหน่อยถูกหลายเพิ่นก็ เอ่อโอนมาให้ค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟแม่ค่ำนะคะรวมทำบุญกับแม่ค่ำกับบ่ว่ากันนะคะแม่แล้วก็ บ่ได้ว่าอิหยังนะคะให้หน่อยให้หลายแล้วก็บ่ได้ว่าเงินตรงนั้นแล้วก็เก็บสะสมไว้ไปทำบุญเอ่อสร้างองค์ปู่พญานาคนำกันนะคะนะคะสำหรับแม่ค่ำเอ่อในคลิปนี้ก็สิมีเลขสูตรคำนวณของ อาจารย์คนชัยภูมินะคะจะเป็นตัวใดนั่นก็เข้าไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนชัยภูมินำกันเลยค่ะไปนำกันเลยค่ะ เพิ่นก็จับคู่บ่ได้เนาะส่วนมากเอฟซี
ครับ ครับ
เพิ่นก็อยากให้จับคู่ให้
จับคู่
จับให้ก็ ก็บ่ได้อยากได้หลายคู่บ่เกินสามคู่บนสามคู่ล่างสามคู่จังซี่นะคะเวลาเพิ่นถือเพิ่นก็
ครับ
ทางช่องเฮาเพิ่นก็มีแต่คนดีมีน้ำใจเพิ่นก็ทำบุญนำอาจารย์คือเก่าล่ะค่ะ
ครับ
อาจารย์จับคู่ไว้
มันบนล่างนั่น
คะ
บนล่าง หกหางสนอกมันอันจังละ สามหาง
ค่ะบนสามคู่ล่างสามคู่มันบ่ค่ะนนทิยาเข้าใจถือบ่
ครับ
ค่ะแล้วเวลาอาจารย์เอามาลงช่องนี้จะมีจักโค้งค่ะ มีโค้งเดียวจบหรือว่า
นี่โย สองโค้งแต่ละอย่างแท้เมื่อเกินสองโค้ง
อ๋อโค้งแรกแล้วก็ สรุปตอนโค้งสุดท้ายอีกที่หนึ่งมันบ่ค่ะ
ครับ ครับคันแต่มันใจก็ ไปสรุปไปเลยแต่ปล่อยเลยแรกอ่ะ
บ่ค่ะ
อืมถ้ามันใจก็ปล่อยสุดเดียวไปเลย
ค่ะ
ไม่ต้องมีโค้งมาไป
แล้วเวลาให้ลงนี่ให้นนทิยาว่าอาจารย์ชัยภูมิบ่ค่ะ
เอา ชัยภูมิก็ได้ครับ
ค่ะ
อาจารย์ชัยภูมิ
ชัยภูมิ ค่ะ
แต่เลขเลขมันสามตัวมันบนล่างมันมันไม่ค่อยผิดแต่แค่นี้เนี่ย
สามตัว
มันตลอดเลยครับเลขสามตัวมันมันที่เนี้ยบน มันสามารถกับทั้งบนทั้งล่างพร้อมๆกันบางทีบางทีก็มาทั้งบนทั้งล่างเลขสามตัว
สามตัวหมายถึงหมายถึงว่าเลขวิ่งบ่ค่ะหรือจังใด
ก็มาตัด ครับ ครับเลขวิ่งอะไรบางทีมันก็สามตัวมันมันบหลุดหรอกบ่มาล่างก็มาบนรู้ที่ตลอดไป
ค่ะ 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 บ่มาบนกับมาล่างอ๋ออาจารย์
ครับ
นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับ มันมีสอง
มีสอง
มีสาม
อันอันนี้เลขวิ่งบ่ค่ะ
ครับเดี๋ยวเอาเลขปักหลักไว้ก่อนครับ
ค่ะ
เลขตั้งหลักนะ
ค่ะ มีสองมีสาม
วิ่งหนึ่ง
มีหนึ่งค่ะ
ครับ วิ่งบนเนาะ
ค่ะ
วิ่งบนในวิ่งหนึ่งไปเลย
วิ่งบน วิ่งหนึ่ง
ครับ วิ่งบนหนึ่ง จับคู่เนาะ
ค่ะจับคู่
แปด แปดหนึ่ง
จับคู่ แปดหนึ่งค่ะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งค่ะ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ค่ะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าค่ะ
หนึ่งหกตัวละ
หนึ่งหก
ครับ
ค่ะ
รูดล่างเลยบน
อันอันอันนี้ ที่มีแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนี่เป็นบนอย่างเดียวบ่อาจารย์
บนมันมันจะมันเป็นบนนั่นแหละ
ค่ะหรือว่าให้ซื้อบนล่างจังใด
บนล่างได้เหรอ
ค่ะ
เอาเอาบนล่างไปโลดเนาะ
ค่ะบนล่าง
มันรูดไปเลยรูดรูดหนึ่งไปเลยเลขมาหนึ่งล่ะ
บนล่าง
ครับ
บนล่างปลอไปกลับมันบ่ค่ะ
มันมันสิได้กลับกันแต่เลขล่างมันมันสิได้กลับตัวตัวนี้เด้อ
ตัวได้ค่ะ
มันสิได้กลับมันตั้งแค่เนี่ยที่ที่หนึ่งเนี่ยกับห้าหนึ่งกับหกหนึ่งอ่ะมันสิ นี่นะมันมันสิกลับเลขล่างตัวนี้ แต่บนนี้พอต้องกลับกลับเลขล่างตัวนี้
อ๋อ ถ้าซื้อล่างให้ซื้อกลับนำถ้าซื้อบนบ่ต้องกลับ
ครับกลับ กลับเป็นที่ที่หนึ่ง
อ๋อสี่หนึ่งถ้าถ้าเป็นล่าง
ห้าหนึ่ง
ถ้าเป็นล่างนี่เป็นสี่หนึ่งบ่ค่ะ
ครับที่หนึ่ง
เป็นห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
ครับเนี่ยเลขล่าง
อ๋อเลขล่างมีสามคู่
ครับ รูดหนึ่งโลด
ค่ะรูดหนึ่งมันบ่ค่ะ แล้วนนทิยาทวนนะเด้อค่ะเด้อ
บนล่างหนึ่งไปเลย
ทวนเลขอาจารย์ให้มา เลขปักหลักมีเลขสองเลขสามเลขหนึ่ง
ครับ
ถ้าให้วิ่งบนจริงๆให้วิ่งหนึ่งตัวเดียวมันบ่ค่ะ
วิ่งหนึ่งเลยรูดหนึ่งรูดบนล่างมัน
อ๋อ
มันคือกันที่แบบมันไม่สูตรนี้เห็นบ่
อ๋ออาจารย์ให้รูดหนึ่งก็ได้สำหรับผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักรูดนะรูดรูดหนึ่ง
เออ เออรูดเลย รูดหนึ่งเออรูดโลดมันจะมาหนึ่งเลยทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ
บอกค่ะ อาจารย์ให้แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก
ครับ
ไปกลับ ไปกลับบนล่างบ่ค่ะแต่ว่าเลขล่างจริงๆอาจารย์เน้นสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งขึ้นนี่บ่ต้องกลับมันบ่ค่ะนนทิยาเข้าใจถือบ่
ครับ ครับ ครับบ่ต้องกลับ ครับ
ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นสูตรคำนวณของอาจารย์ชัยภูมิให้เป็นแค่แนวทางมันบ่ค่ะ
ครับ ที่เน้นไหนเด้อ
ค่ะเน้นตัวใดค่ะ
เน้นบนเน้นแปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่ง
ครับ
เลขซับ
เน้นแปดหนึ่ง
อ๋อเน้นแปดหนึ่ง
กับเก้าหนึ่งบนเน้นไหนนะ
เน้นแปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งบน
ครับ
ข้างล่างเดี๋ยวอาจารย์
ข้างล่างนี่เน้นเอาสี่หนึ่ง กับหกหนึ่ง
ข้างล่างเน้นสี่หนึ่งกับหกหนึ่ง
ครับ
เน้นให้อย่างละสองคู่
ครับ
แต่ว่าเลขในนี่บ่มีเลขสามตัวแม่นบ่อาจารย์
เลขสามตัวมันเป็นสี่เก้าหนึ่ง
อ๋อเลขสามตัวเป็นสี่เก้าหนึ่ง
ครับสี่แปดหนึ่ง
สี่แปดหนึ่ง
ครับนี่ก่อนล่ะ
เลขสี่แปดหนึ่งกับสี่เก้าหนึ่งอาจารย์เน้นตัวใดค่ะ
เน้นสองคูณล่ะ
อ๋อเน้นทั้งสองคู่ทอกันมันบ่ค่ะ
ครับ เน้นสองคูณล่ะ
ค่ะนนทิยากับว่ารบกวนอาจารย์ละค่ะมันมีสายเขาช่วงนี้สายเขาบ่อยๆค่ะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้
ครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนนทิยากับสิซุ่มให้เห็นสูตรคำนวณของอาจารย์.ชัยภูมิอีกรอบนึงนะคะ ค่ะก็จะได้ยินเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์แล้วนะคะ อาจารย์ให้เลขเด่นนะคะ มีเลข เลขตั้งหลักมีเลขสองเลขสามเลขหนึ่งนะคะ อาจารย์ ให้เลขวิ่งตัวเดียวขึ้นหนึ่งนะคะ ที่นนทิยาวงไว้นะคะ เลขสามตัวอาจารย์ก็ให้ อ่าสี่เก้าหนึ่งสี่แปดหนึ่งนะคะสองตัวอาจารย์ก็ให้ แปดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะ ตัวเน้นจริงๆก็คือแปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งที่นนทิยาขีดเส้นใต้ไว้นี่นะคะ เลขรางอาจารย์ว่าบ่จำเป็นต้องกลับนะคะ อาจจะมี สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งนะคะนะคะที่นนทิยาขีดเส้นใต้ไว้ตัวเน้นก็คือสี่หนึ่งกับหกหนึ่งนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สองห้าหกห้าเนี่ยนะคะ เป็นแนวทางของอาจารย์.ชัยภูมินะคะ จะเข้าหรือกับใกล้เคียงเข้ากับค่อยมาติดตามนำกันนะคะโชคโชคมันมันค่ะสวัสดีค่ะ